มันเป็นรูปรูปอะไรรูปไอ้พญานาคไม่ใช่เหรอ มันเสาอ่ะเออมันอยู่ไหนอ่ะ
ขณะนี้เองพวกเรามายืนอยู่ที่เจดีย์ชเวดากองที่ย่างกุ้งประเทศเมียนมาครับสิ่งเหล่านี้ครับที่ทางสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับท่านผู้ชมนะครับการที่เราดำเนินการเกี่ยวพันกับเรื่องของ Happy Workplace หรือองค์การแห่งความสุขจะบ่งชี้เรื่องอยู่ตัวหนึ่งนะครับนั่นคือ Happy Soul พูดถึงเรื่องหลักศาสนา ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีครับโครงการดังกล่าวตรงนี้เป็นโครงการของการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การจังหวัดปทุมธานี และเราถือว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะมีองค์ประกอบทั้งหมด แปด ด้าน และด้านเหล่านั้นเนี่ยจะมีเรื่องของ Happy Soul เข้ามาเกี่ยวข้องทันทีครับจะเห็นนะครับว่าวันนี้เรามาทั้งวันเนี่ยในนามของสจวรุ่น หนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยมีโอกาสมาแบ่งปันความรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีโอกาสเข้าไปที่สถานเอกอัครราชทูตของเมียนมาเราได้เห็นความดีงามหลากหลายครับของสังคมของเมียนมาของของไทย และสิ่งพวกนี้ครับได้รับเกียรติจากทางท่านทูตเอกอัครราชทูตนะครับท่านแบ่งปันความรู้ประสบการณ์หลากหลาย ซึ่งเราไม่เคยมีไม่ไม่เคยทราบกันมาก่อนเลย วันนี้ครับเป็นวันหนึ่งนะฮะที่ทำให้เราได้รู้นะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมานั้นเป็นเรื่องที่มีความพิเศษอย่างยิ่งเอาละครับภาพรวมทั้งหมดในวันนี้เนี่ยนะเราจะเห็นนะครับว่าที่เจดีย์ชเวดากองมีความสวยงามเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของประเทศไทยของเรายังไม่พอนะครับเมียนมาเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานระหว่างไทยกับพม่าเราจะเห็นนะครับว่าหากเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับเราจะดูหนังเรื่องสุริโยไทยดูหนังเรื่องพระนเรศวรเนี่ยมันก็จะบอกให้เรารู้อีกบริบทหนึ่งแต่วันนี้ครับเรามาเจอตัวจริงเสียงจริง แล้วเรามาเห็นภาพจริงๆนะครับสำหรับบรรยากาศที่นี่ทั้งหมดแล้วนะฮะความสวยงามเหล่านี้นะครับถ้าหากเป็นเมืองไทยเราเราเข้าวัดเราก็จะต้องแต่งกายให้สุภาพมีความเรียบร้อย การใส่รองเท้า เป็นเรื่องน่าแปลกใจเรื่องนึงนะครับที่นี่เองเนี่ยนะครับต้องถอดแม้แต่ถุงเท้านะครับรองเท้าด้วย แล้วการแต่งกายนั้นเราเป็นคนไทยก็ต้องมีมารยาทที่ดีพอสำหรับการที่ต้องให้เกียรติสถานที่ต่างๆที่มีความศักดิ์สิทธิ์สำหรับสังคมระดับโลกอย่างนี้นะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยนะครับชเวดากองนั้นเป็นความสวยงามหลากหลาย เมียนมามีความสวยงามหลากหลายทุนมนุษย์มีความสวยงามหลากหลาย ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะอาจารย์ของสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงเพื่อนๆของสจวรุ่นหนึ่งร้อยสิบสามที่มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายในวันนี้ครับยังมีแค่ไม่ใช่วันนี้อย่างเดียวนะครับ เรายังมีอีก สามถึงสี่ วันครับ แล้วเราจะรู้นะครับว่าในเมียนมานั้นมีอะไรสนุกๆบ้าง ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศในภาพรวมของชเวดากองนะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ ช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ